ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค มารายงานตัวแล้วนะครับ วันนี้เรายังคงติดตามหาสาเหตุของโรคย้ำคิดย้ำทำกันต่อนะครับ โดยทั่วไปเราพบผู้ป่วยโรคย้ำคิดย้ำทำคิดเป็นร้อยละ 2-3 ของประชากรในประเทศไทย และสามารถสังเกตอาการผิดปกตินี้ได้ตั้งแต่วัยเด็ก โดยเฉลี่ยอาการจะเด่นชัดขึ้นในช่วงที่ผู้ป่วยมีอายุประมาณ 20 ปีนะครับ ผมก็ชักเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าโรคย้ำคิดย้ำทำมีสาเหตุมาจากอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันนะครับ
มักจะพบว่าในครอบครัวของคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำก็จะมีอาการแบบเดียวกัน
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
และอย่างที่สัญญากันไว้นะครับว่าแพทย์หญิงปราณีปวีชนา จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลมานารมยังคงอยู่กับเรา และคุณหมอก็พร้อมที่จะเล่าให้เราฟังถึงสาเหตุและขั้นตอนการรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำนี้เชิญคุณหมอได้เลยครับ
สาเหตุของโรคย้ำคิดย้ำทำเกิดจากหลายสาเหตุ สาเหตุแรกคือสาเหตุที่สารเคมีในสมองไม่อยู่ในสมดุล หากทำงานที่ไม่อยู่ในสมดุลก็จะทำให้เกิดโรคย้ำคิดย้ำทำได้ อย่างที่ 2 โครงสร้างของสมองและการทำงานของสมองบางส่วน มีความที่ผิดปกติแตกต่างจากคนทั่วไป อย่างที่ 3 พันธุกรรม มักจะพบว่าในครอบครัวของคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำก็จะมีอาการแบบเดียวกัน โดยปกติทั่วไปแล้ว ในคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ 50-70% ก็จะพบว่ามันจะมีความเครียดนำมาก่อน ส่วนตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการย้ำคิดย้ำทำอื่นๆ ส่วนใหญ่มักจะไม่ปรากฏให้เห็นชัด ปกติมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้อยู่แล้ว แต่บางทีก็มีเหมือนกันว่าตัวกระตุ้นบางอย่างอาจจะทำให้อาการย้ำคิดย้ำทำเป็นเพิ่มมากขึ้น เช่น คนที่เป็นย้ำคิดย้ำทำเกี่ยวกับการกลัวความสกปรก เมื่อออกไปนอกบ้านอาจจะมีอาการมากกว่าปกติ ผลเสียที่ตามมาจากการที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอย่างแรก คือทำให้ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ เช่น เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำชนิดกลัวเชื้อโรค คนไข้อาจจะต้องอาบน้ำวันละ 2-3 ชั่วโมง อย่างที่ 2 อาจจะทำให้เสียสัมพันธภาพกับคนอื่น เช่น คนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำแบบกลัวความสกปรกที่ต้องล้างมือบ่อยๆ บางทีอาจจะทำให้มีปัญหากับคนรอบตัว เพราะคนรอบตัวไม่เข้าใจว่าจะทำไปทำไม อย่างที่ 3 อาจจะส่งผลเสียต่อการเรียน การทำงาน เนื่องจากว่าอาการย้ำคิดย้ำทำนั้นเป็นมากจนไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ การรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกคือการกินยา การกินยาจะไปช่วยปรับสารเคมีที่ไม่อยู่ในสมดุลให้กลับมาอยู่ในสมดุล อย่างที่ 2 เป็นการรักษาด้วยการทำจิตบำบัดแบบชนิด CBT หรือ Cognitive Behavioral Therapy ซึ่งการรักษาด้วยวิธีนี้ก็จะเป็นการรักษาที่ช่วยปรับเรื่องของความคิด พฤติกรรมที่ไม่อยู่ตามความเป็นจริง ให้กลับมามีความเหมาะสมมากขึ้น ซึ่งตรงนี้จุดประสงค์ของการรักษาก็คือเพื่อให้เหลืออาการย้ำคิดย้ำทำน้อยที่สุด ในระดับที่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยควบคุมอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำได้นะครับ นั่นก็คือการฝึกจิตให้ผ่อนคลาย เมื่อรู้สึกว่ากำลังจะเกิดความคิดที่เป็นตัวกระตุ้นให้อาการกำเริบ ลองหายใจเข้าลึกๆนะครับ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ฝึกฝนเป็นประจำทุกวันก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ พรุ่งนี้กลับมาติดตาม Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคได้ใหม่นะครับ เพราะคำว่าไม่เป็นไรใช้ไม่ได้กับสุขภาพ สวัสดีครับ